ใครเขาเล่นบูสวิตอะไรหลังเวที
ข้าหาชื่อเอมิเลียไม่เจอ ชื่อในเกมเอมิเลียชื่ออะไรนะ
อะไร H1Z1
โอ้ยท่านขอร้อง
เราต้องไปเพื่อเป็นเกียรติแก่กาเซียรอนเอมิเลีย
และบุคคลที่อยู่ด้านหลังข้าก็จะทำให้ feed TikTok ของพวกท่านเด้งๆเหมือนกัน
ว้าว
เด้งๆหมูเด้งหมูเด้ง
ข้าบอกเลยใครตัดขึ้นหมื่นใครไม่ตัดก็ขึ้นหมื่นเหมือนกัน
ที่จะพูดไปเจ้าเหี้ยสิ
เอาใหม่ใครตัดขึ้นหมื่นใครไม่ตัดไม่ขึ้นนะ บอกเลยว่าคนด้านหลังข้านี่สุดโหด ขอเสียงให้กับ ราชนิกูลแห่งกาเซรอนเอมิเลีย
เอ้ย
อุ้ย สวัสดีครับทุกคนสักครู่ โอ้ยเตี้ยเอ้ย
อันนี้คือเริ่มโชว์แล้วเหรอ
มุมเดียวกับภาคนี้เลย
โอเคโอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เขาต้องเวลาการเวลาเต็มตัวนะ
ได้เลย
เจ้าพร้อมแล้วบอก
ข้าไม่เคยพร้อม
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วล่ะ
เวนคำตามทันไง
เฮ้ยเสียงอะไรน่ะ
ใครมาเปิดอะไรไว้
hyper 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 hyper
hyper hyper hyper
ท่านพี่ ข้าขอคนถัดไปได้ไหมข้าหาลิงก์ไม่เจอ
ไม่เอาไม่เอาอยากดูอันนี้
อะไรคือลิง ว่าแต่อะไรคือลิง
เออว่าแต่อะไรคือลิง
ข้ารู้จักแต่ลิ้นน่ะลิ้น
วะ
ถ้าพร้อมหรือยังเอมิเลีย
ข้าหาลิงก์ไม่เจอแล้วผู้พิพากษา
ทุกคนพูด hyper เพื่อเป็นกำลังใจกับเขาเร็ว hyper
hyper hyper hyper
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 เฮ้ย
hyper
เฮ้ย
hyper hyper
hyper hyper
เออ
ไฮ
ไลฟ์อยู่นะไลฟ์อยู่นะ
ท่านหลงเยซิน
ว่าไง
ข้าเห็นอนิเมะของท่าน
อะไรนะ
อนิเมะของท่านเขาบอกว่ามาดูกันจะสองมาตรฐานขนาดไหน
ข้าว่าเจ้ากับเขาน่าจะได้คะแนนเท่ากัน
เฮ้ยอย่าว่าอย่างนั้นสิ
ท่านผู้พิพากษาทำไมข้าใส่ลิงก์ไม่ได้
แล้วอะไรคือลิงอ่ะ
อ๋อที่มันร้องอย่างเงี้ยท่าน
อันนั้นลิง
ก็ใส่ได้นี่
มาข้าจะโชว์ร้องเพลง
พอไม่ใช่โชว์ของเจ้าดิเจ้ารู้สึกจะพูดมากเชียวนะ
เอาเลยทุกคน
เพลงเหรอ
ตอนนี้เอมิเลียของเราได้พร้อมแล้ว ขอเสียงให้กับ
เดี๋ยว
ราชนิกูล
ขึ้นไหมครับ
โอ้ขึ้น
ทำไม
โอ้โห
แต่ข้าไม่ได้ยินเสียงแฮะ
เหมือนข้าเคยได้ยินมาก่อน
ทำไมข้าไม่ได้ยิน
ข้าก็ไม่ได้ยิน
ข้าได้ยิน
อ๋อดีดนิ้วป่ะดีดนิ้ว
เออข้าโดนลิขสิทธิ์แน่เลย
เพลงนี้ไม่มีลิขสิทธิ์
เพลงนี้เหมือนจะไม่มีลิขสิทธิ์นะ
แต่ทุกเจ้าได้ยินใช่ไหม
ร้องโดย
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ใกล้
โดนจดทะเบียนไปแล้วน่ะ
มีใครได้ยินไหม
คนร้องหรอก
ไม่ได้ยิน
ถ้าหากเอมิเลียจะเปิดเพลงนี้แล้วก็ไลบาชูก้า อาจจะโดนก็ได้
เหรียญทอง
เจ้าร้องสด
ใช่เหรอ
เจ้าร้องสดเลย เจ้าร้องสดเลย
โอ้ร้องสด
มีคน beatbox ให้เป็นจังหวะให้ไหม
เออ
อะไรเหรอ
เฮ้ย ได้ข่าวว่าเจ้า beatbox เป็นดิบอส
เออผมไม่เป็น
ใช่จริงด้วย เขา beatbox
ใช่
ในอาร์เทนิทัศน์เลยครับ
เดี๋ยวโอ้ยบอกไม่เป็น
ไหนไหนท่านสนใจขึ้นไปโชว์ด้วยไหม
ถ้าท่านไม่รังเกียจข้าขอให้ท่านขึ้นไปเป็น beatbox ให้น้องสาวข้าหน่อย
ใช่ท่านหลอดฟูบุกิเฟิร์นเชิญแล้วทุยลิ้นกูเป็นอะไรเนี่ย ต้องไปแล้ว
โอ้โห damage แรงมากข้าไม่กล้าดูเลย
เอายังโบทคุง
เฮ้ยเอาว่ะกาดยังบอกเลยโคตรเจ๋ง
ว่าจะขับไป
เอาละ3 2 1เหมือนตัวฉันถูกมนต์สะกดเธอใจของฉันไปหมด ใจของฉันอยากเป็นคนต้องมือคนเก็บรอยยิ้มเธอ
ท่านร้อยต่อไปสิเอา
เราพอเถอะเราพอเถอะนะ
รอยอะไรกระเด็นลงพื้นเต็มเลยเป็นน้ำน้
เราพอเถอะ
เฮ้ยจบแล้วเหรอ
มาโชว์ที่ข้าซะจริงโหน้องสาวข้า
เฮ้ยมาทำอะไรเนี่ย
พยายามเต็มที่
นั่งที่ดี
ข้าไม่ไหวโบ๊ทข้าไม่ไหวอะ
อ่ะต่อไป
ข้าว่าคนต่อไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็นนั่งอยู่นานละ
จะพร้อมหรือยังและคนด้านหลังข้านี้จะเป็นคนที่ทำให้feed TikTok ของพวกท่านขึ้นเด้งๆเหมือนกัน นั่นก็คือ คุณพีชเจ้าของร้านโรงเตียม
เรื่องเตียมโว้ย
เอาเลย
ก๋วยเตี๋ยว
มาเริ่มกันเลยดีกว่าเอาจะพร้อมหรือยังเจ้าของร้าน
ข้าไม่พร้อม
แล้ว
เจ้ามีอะไรจะมาโชว์บอกข้าก่อนก็ได้นะ
ไม่มีใคร พร้อมทั้งนั้น
เหมือนโดนจับเหมือนโดนจับ hyper hyper hyper
ไฮ
แป๊บหนึ่ง
ไฮ
ไอ
ไฮ
ไอ
ไอ ไอ
ไอ เฮ้ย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 
เมื่อกี้อะไร
บางที
ไอ
พอสักที
ใครเป็นอะไร
อะไรจ้าเขามีอะไรจะมาโชว์กันนะ
โชว์สักทีเถอะ
อะไรก็ได้ที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ อะไรก็ได้ที่ไม่ติดลิขสิทธิ์นะ
สกินเต้นทำไม
อะไรครับ ยุงกัด
ต่อไป ต่อไปคุณสิง
อยู่กันครับ
ไม่ต่อไปคุณอะไรคุณอังกฤษ สักทีเถอะ
เฮ้ย
ได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง
เหมือนเสียงของแข่งกระทบอะไรสักอย่าง
ผมพิสูจน์ยาดมเลย
โอ้ยโอ้โห ถ้าพูดมังกรอยู่ข้างหลังข้าเชื่ออยู่นะ
แสดง โอเค แต่ค่าหาที่แบบมันไม่มีลิขสิทธิ์ไม่เจอเลยงั้นก็สดไปเลย
สดเลย เจ้าเปิดฟังคนเดียวไหม
พร้อมกันแล้วบอก
ถ้างั้นให้เจ้าเมืองข้าร้องเพลงให้ไหมล่ะ
โอ้น่าสนใจ
โอ้
ท่านพี่ สักโชว์
แล้วแต่ท่านจะ
พูดอะไรของเจ้าพักดีข้าไปกล่าวประกาศแล้วไงเจ้าเห็นผู้หรือเปล่า เจ้ารู้หรือเปล่าผู้ราคามูลค่าเท่าไหร่
เองโดนแน่
2,000 ล้าน
จบงานนี้
โดนอะไร
แน่โดนฆ่าตัดคอแน่
อุ้ย
โดนอุ้มแน่
อุ้ยโหดร้าย หนูกลัวแล้ว
งั้นข้าจะเรียงไทม์ไลน์เป็นตามนี้ข้าว่าข้าจะจัดแผนให้แล้วก็คือ พีชแล้วหลังจากพีชเสร็จก็ข้าจะให้เป็น สกินอน กับเนรุ